สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่งใน EP นี้หลายๆคนอาจจะถูกดึงดูดมาจากเลข EP คลิปก็ดี หัวข้อคลิปก็ดี หรืออะไรก็ดีนะคะ อยากให้รู้ว่าคุณกำลังถูกดึงดูดจากพลังงานด้านดีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก่อนที่จะมารับชมรับฟังการเปิดไพ่ฝากกดถูกใจช่องไว้ กด Subscribe ช่องไว้ และอย่าลืมคอมเมนต์หัวใจ2ดวงกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดี อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป เพราะคลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะเลือกอีกแบบหนึ่งก็ได้จะ random หรือ collective ก็แล้วแต่แต่ว่าในการเปิดไพ่ของโบนะคะ จะมีระบุราศี มีแจ้งในส่วนของความเป็นตัวตนของเจ้าของดวงชะตานะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกดึงดูดพลังงานไหนไป โอเคไหม ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามารับชมรับฟังนะคะ โบจะเปิดไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ และสำรับสีดำจะเป็นสำรับที่แทนความเป็นตัวเขา ส่วนสำรับสีชมพูจะแทนความเป็นตัวคุณ ซึ่งเราจะเปิดไพ่แค่ฝั่งละ8ใบเท่านั้นนะคะ เลข8เป็นเลขที่ ทุกคนทราบดีนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์ Infinity นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่หมุนเวียนไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะคะ ถ้าตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ เลข 8 คือเลขของพระราหูนะคะ เป็นเลขที่ให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของความโชคดีโชคลาภนะคะ และเลข 8 นะคะ ถ้าตามตำราจีนแล้วเลข 8 คือเลขของการเงินค่ะ เพราะฉะนั้นจะใช้หลักความมงคลและดึงดูดพลังงานด้านดีในการเปิดเนาะก็แล้วแต่คนจะใช้วิจารณญาณนะคะนะอ่ะ3ใบแล้วนะคะ ฝั่งเขา4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ7ค่ะ และ8ค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูฝั่งคุณนะคะ ฝั่งคุณนะคะจะได้ไพ่สีชมพูนะ ขอดูไพ่ทั้ง8ใบค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4และ5 6 7ค่ะ และ8โอเค ในส่วนนี้นะอ่ะของคุณได้มาแล้วนะคะ8ใบเดี๋ยวเราจะมาอ่านพลังงานควบคู่กันไปเลยนะว่าวันนี้พลังงานของคุณและเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าโบไม่ได้อ่านในส่วนของเรื่องเล่าเขาและคุณโบจะพยายามทำ2วันเว้น2วันเว้นนะคะเพราะว่าจะได้ อยากรู้ว่า energy มันจะเปลี่ยนไหมหรือพลังงานอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ มันก็จะอัปเดตเป็น EP ไปเนาะแล้วก็วันนี้พลังงานจะดึงดูดเรื่องราวของใครมาพลังงานหน้าไพ่จะดึงดูดเรื่องราวของใครมาอันนี้ยังไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเรามาฟังไปด้วยกันนะคะ ขอเช็คความเป็นตัวเขาหน่อยค่ะ เขาคือคนที่เกิดในธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ อายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะหมายความว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นเด็กหน้าเด็กแต่งตัวดูเด็กกระชากวัยหรือทำอะไรก็ตามนะคะ อาจจะชอบคนง่ายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะนะมีพลังงานของความสดใสนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้เขากำลังโฟกัสที่ความรู้สึกของเขาเป็นหลักณตอนนี้เลยนะคะ ทีนี้ขอดูฝั่งคุณหน่อยนะคะ ฝั่งคุณนะคะได้ไพ่โอ้พลังงานของคุณคล้ายๆกันแต่ว่าของคุณน่ะดูเหมือนหนักแน่นกว่าเขา เหมือนมันมีน้ำหนักของความรักความชอบความรู้สึกที่มันหนักกว่าเขานะคะ คุณอาจจะเกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ใดๆแล้วสิ่งที่โบรู้สึกได้อะค่ะว่าวันนี้คุณมาเปิดมาดูไพ่ในส่วนนี้คุณและเขานะคะอาจจะมีความเป็นธาตุเดียวกัน เช่นถ้าเขามีดินคุณก็มีดิน ถ้าเขามีน้ำคุณก็มีน้ำ ถ้าเขามีไฟคุณก็มีไฟ ถ้าเขามีลมคุณก็มีลมนะคะ ซึ่งมันเป็น energy และพลังงานที่มีความคล้ายคลึงกันหรือเผลอๆคุณสองคนอาจจะนิสัยใจคอคล้ายๆกันก็ได้นะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าถ้าณตอนนี้เขากับคุณใครถูกใจกันมากกว่ากันนะฝั่งคุณค่ะนะคะ ฝั่งคุณรู้สึกถูกใจประทับใจความเป็นตัวเขามากๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเพิ่มเติมดีกว่านะคะ คนคนนี้นะคะ โอ้ยเท่าที่โบเห็นโบว่าคนคนนี้นะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือเขาอาจจะมีกำลังวังชาที่แบบ โหมันดูแบบ ถ้าเขาอายุเยอะอ่ะเขาอาจจะดูเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดใครที่เป็นแบบอายุน้อยกว่าเขา ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนแบบมีคนอายุน้อยๆเข้ามาหาเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเขาอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่อัปเดตเทรนด์แฟชั่นตลอดเวลาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่ ตามยุคตามสมัยตามกระแสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือความเป็นตัวเขานะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่คุณมาถามถึงหรือว่าวันนี้คุณมาฟัง คลิปเนี้ยแล้วคุณมีความรู้สึกว่าก็ไม่นะ ดูหัวโบราณดูอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไม่ใช่ของคุณ <laughs> ไม่ใช่ของคุณนะ ทีนี้เรามาดูฝั่งคุณกันบ้างดีกว่าพลังงานฝั่งคุณนะคะ คุณอาจจะเกิดในราศีกันก็ได้นะคะนะพลังงานของเขามีความเป็นเมษสิงห์ธนูของคุณมีความเป็นกัน ทีนี้สิ่งที่โบเห็นจากหน้าไพ่อะ feel ของคุณ feeling ของคุณน่ะกับเขาต่างกันตรงไหนรู้ไหมตอนนี้โบมีความรู้สึกว่าเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณแต่ดูเหมือนกับว่าคุณ ยังไม่พร้อมที่จะให้เขา หรือคุณอาจจะดูพฤติกรรมเขาก่อน หรือต่อให้คุณมีความรู้สึกมากแค่ไหน สิ่งที่เขาต้องการอยากได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ คุณก็จะยังไม่ให้ นะ อาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ คุณแอบส่องแอบมองเขาค่ะ ไม่ต่างกัน แต่เขาแอบส่องแอบมองคุณเพราะว่าเขาต้องการ นะแต่คุณแอบส่องแอบมองเขาเพราะว่าอยากรู้ว่าเขามีความลับอะไรหรือเปล่าและเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารกับคุณหรือเปล่าเพราะบมดูเหมือนกับว่าบางผู้บางคนฝั่งเขาอาจจะเงียบไป หรืออาจจะไปยุ่งวุ่นวายกับอะไรอยู่ก็ไม่รู้หรือบางผู้บางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกันไปแล้วเขาก็ดูเหมือนกับว่าคุยกับคุณแล้วไม่สนุกเหมือนเดิมหรือคุณคุยกับเขาแล้วมันไม่สนุกเหมือนเดิมเขาก็เลยรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนเขาแบบ หูในหัวเขามันตีกันมีเรื่องวุ่นวายตีกันเขาอาจจะคิดว่าเขาเข้ามาหาคุณหรือสื่อสารกับคุณเราต้องเป็นการที่ต้องทะเลาะกันแน่ๆหรือมีการปะทะคารมกันแน่ๆเขาก็เลยเลือกที่จะ ดูเหมือนกับว่าเขาเองอะเลือกที่จะนิ่งนะเพราะโบเห็นไพ่ทั้งหมดของเขามันเป็นไพ่ที่อยู่ในลักษณะของการที่อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะคะแต่อยู่แบบ อยู่นิ่งอยู่เฉยแบบไม่เฉยอะค่ะ <laughs> ใจมันไม่เฉยอะนะทีเนี้ยฝั่งคุณนะคะคุณดูชิลๆค่ะ Energy คุณราศีกันหนักมากเลยนะรู้ไหม <laughs> นะบางผู้บางคนเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณยังไงก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เขายังไงก็ยังมีคนเข้ามาเลือกคุณ ยังไงก็มีคนเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณเลือกด้วยซ้ำนะคะคุณเป็นคนที่เป็นถึง The Empress อะใครๆก็ต้องการและที่สำคัญเลยคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาแต่เขามีพลังงานของความเป็นเด็กความวุ่นวือความวุ่นวายความอยากได้ความไม่มี ความอยากได้แอบรักแอบชอบรักโลภโกรธหลงแบบมาเป็นระยะระยะเลยอะแต่ว่าตัวของคุณเองดูนิ่งค่ะดูนิ่งแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาเนาะทีนี้ขอดูเลยแล้วกันว่าคนคนนี้ลึกๆแล้วอะความวุ่นวายในหัวในชีวิตเขาอะ มันมีความวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับคุณเกิดขึ้นไหมหรือเขารู้สึกนะคะอะไรกับคุณณตอนนี้นะคะเลยเกิดสถานการณ์ประมาณนี้ เขารู้สึกว่าเขาเคยได้รับอะไรบางอย่างจากตัวคุณแล้วณตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เขายังไม่ได้รับก็ได้เขาต้องการ ที่จะ ได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณเพราะเขาเคยได้รับนะคะเพราะเขาเคยได้รับแต่ตอนนี้โบคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้เขาหรือเปล่า จริงๆด้วยคุณไม่ได้ให้เขาค่ะคุณไม่ได้ให้เขาค่ะคุณมีพลังงานในลักษณะที่ย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาต้องการหรือยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะถ้าเขามาคุยกับคุณทุกครั้งที่อยากจะเจอ ทุกครั้งที่อยากจะเจอแล้วพอเจอแล้วก็หายไป แล้วก็อยู่ในสถานะที่นิ่งเงียบไป คุณจะเดาทางออก หรือเหมือนคุณเองอะพูดตัดจบเขาไป เลยทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะได้โหมดนั้นนะกลับมา ก็คือโหมดที่ทุกครั้งที่มาเจอคุณ หรือมาขอพบเจอคุณ หรือขอมี action อะไรกับคุณแบบขอเจอขอแบบมีความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆอะเหมือนคุณจะเริ่มอ่านเกมออกแล้วคุณก็จะสื่อสารเชิงปฏิเสธไป หรือแบบสื่อสารในลักษณะที่แบบ ไม่ว่าง ไม่ว่าง มีอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไม่สะดวก มีอะไรไหม ไม่ อาจจะไม่ได้พูดขนาดนี้ก็ได้ อาจจะแบบพูดแบบปัดๆไปเชิงที่แบบว่า ทำให้เขารู้ว่าเขาจะไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เขารู้อย่างนี้แล้วเขารู้สึกยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะ action หนักมากเลยนะ เขารู้สึกได้ว่าณตอนนี้เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อควบคุมสถานการณ์หรือควบคุมคุณ เพราะคุณกลายเป็นคนที่ control ยากไปแล้วนะคะ ดูเหมือนคุณเป็นคนที่ control ยากไปแล้ว เพราะคุณมีความเป็น บางผู้บางคนมี energy ของคนเป็นธาตุลมด้วยนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ฝั่งเขาก็มีความเป็นราศีสิงห์นะคะ โบเห็นถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ก่อนหน้านี้ โบไม่รู้ว่าคุณเองอ่ะพูดตัดจบ พูดตัดน้ำใจ พูดอะไรไปในลักษณะที่ว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ คุณไม่ต้องการอะไรแบบนั้นแล้วนะ คุณไม่ได้อยากได้แบบนี้แล้วนะ คุณไม่ได้คาดหวังในตัวเขาแล้วนะ คุณไม่อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขายิ่งรู้สึกว่า ฮะ จริงเหรอ ใช่เหรอ ไม่ได้ต้องการกันแล้วเหรอ คุณจะไม่วิ่งไล่ตามเขาแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าหวนกลับมานะคะ ทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นว่า เฮ้ย หรือว่าเรางี่เง่าวะ หรือว่าเราดูเป็นเด็กวะ หรือว่าเราดูเป็นเบบีวะ แน่นอนค่ะ พลังงานเบบีของเขาขึ้นตั้งแต่ต้นแล้วจะไม่เป็นได้ยังไง นะ อยากจะกรี๊ด อยากจะกรี๊ด <laughs> นะ ก็ประมาณนี้ทีเนี้ยโบรู้ได้แล้วว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูงกว่าเขา มีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์ ควบคุมจิตใจตัวเองได้สูง และสามารถควบคุมและ control เขาได้ด้วยนะตอนนี้ เขาเลยมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเปลี่ยนไป เขาเลยต้องการที่จะแก้สถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ให้ไปในทิศทางที่เขาต้องการ คือตัวเขาต้องการ พันธนาการคุณ ณ ตอนนี้เขาต้องการพันธนาการคุณ เขาต้องการ skinship เขาต้องการมีความสัมพันธ์ เขาต้องการมีความรู้สึกที่ให้คุณกลับมาลึกซึ้งกับเขา เขาอยากได้ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เขาเคยได้จากคุณ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณดูแบบ หันหลังให้เขาไปแล้วอะค่ะ ซึ่งดูสิสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องเนี่ย สิ่งที่คุณโฟกัสมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไง มันไม่ใช่แค่เรื่องของ action ในเชิงที่แบบ เร่าร้อน <laughs> นะหรือไม่ได้ต้องการ action ในลักษณะนี้แล้วสิ่งที่คุณต้องการคือ money ต้องการความมั่นคง ต้องการความจริงจังความเด็ดขาดความเป็น ความสุขอะต้องการให้ความสุขกับตัวเองคุณเริ่มรู้แล้วว่าตอนนี้ ระหว่างคุณกับเขาอะสิ่งที่ถ้ามันจะไปด้วยกันต่อได้จริงๆคือเขาต้องมีความมั่นคงเขาต้องเป็นความสุขให้คุณไม่ใช่เป็นแค่ คู่ซ้อม นะเขาต้องรู้ได้แล้วเพราะคุณตื่นรู้แล้วนะตอนนี้ ทีนี้สิ่งที่มันไปโฟกัสที่ตัวเขานะตอนนี้นี่เลยค่ะ The Hangman บางผู้บางคนคุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีกุมด้วย นะคะคนคนนี้โบเห็นถึงความคิดเยอะคิดมากค่ะเหมือนเขากำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง โบเห็นถึงพลังงานของเขายังไงก็ดูอายุน้อยกว่าคุณน่ะ ไม่อายุน้อยกว่าคุณก็อายุเท่าคุณไม่อายุเท่าคุณก็พลังงานอย่างที่โบบอกเขาอาจจะมีแต่คนที่อายุน้อยๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ หรือเขาอาจจะกำลังทำตัวเองให้ดูเด็กอยู่ก็ได้นะคะ ดูแบบทันสถานการณ์นะติดกระแสเจ้าพ่อเจ้าแม่แฟชั่นอะไรก็ว่าไป นะคะแล้วก็ที่เห็นนะตอนนี้เลยคือเขาค่อนข้างที่จะกังวลกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเพราะว่าไพ่มันเปิดมาใบแรกก็คือคุณรักเขาอะรู้สึกดีกับคุณชอบคุณนะคะรู้สึกหลงไหลรู้สึกชอบคุณเลยอะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ในขณะที่เขาคิดมากแล้วก็สับสนอยู่กับสถานการณ์นี้ คุณเป็นอย่างนี้เลยค่ะคุณ อยู่ในโหมดของคนที่ โอเคฉัน อาจจะดูเป็นคนที่เมื่อก่อนนะฉันไปโฟกัสเธอเยอะเกินไปแต่ตอนนี้เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนที่วางแผนอะไรทุกๆอย่างในชีวิตได้แบบรอบคอบและฉันโตเป็นผู้ใหญ่มากพอไม่อยากไปนั่งเล่นกับเด็กๆอย่างเธอแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้หรืออาจจะหมายความว่าคุณไม่ได้มีเวลาไปเล่นหรือไม่ได้มีเวลาไป ให้เขาเหมือนเดิมแล้วเพราะคุณก็ค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วก็วุ่นวายกับอะไรหลายๆเรื่องในชีวิตและที่สำคัญเลยหลายๆคนนะอาจจะไปดูดวงเพิ่งดูดวงมานะคะเพิ่งจะดูดวงมาเมื่อเร็วๆนี้เลยแหละอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่แหละเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่นะแล้วพลังงานของคุณอยู่ในลักษณะของการที่คุณเชื่อว่าดวงชะตาคุณน่ะจะต้องเจออะไรที่มันพิเศษมากกว่านี้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะส่ง ของขวัญที่มันมีค่ามากกว่าความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือหรือความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่มีความมั่นคงในชีวิตอะค่ะเหมือนคุณรู้สัญญาณเนี่ยว่าคุณกำลังจะเจออะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ได้รับข่าวสารอะไรที่ดีๆนะคะซึ่ง โบว่าคุณมีเซนส์แหละ คุณเองก็คงจะมีเซนส์ว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ แต่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในฝั่งของเขาอะ เขาเองเนี่ยยังรู้สึกได้ว่าเขายังเป็นที่ดึงดูดความสนใจของคุณอยู่ แล้วโบก็รู้สึกว่ามันใช่อะแหละ คุณก็ยังชอบ คุณก็ยังอยากให้เขาอยู่ในชีวิตอยู่ บางผู้บางคนน่ะก็คงไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา หรือบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา อาจจะเคยขอว่าขอให้คนนี้เป็นคนที่กลับมารักคุณชอบคุณนะคะ เป็นคนที่สำคัญของคุณหรือหลงไหลคุณอะไรใดๆก็ดี ณ ตอนนี้เขากำลังเป็นแบบนี้นะคะ แต่ตรงกันข้ามคุณกำลังที่จะตัดสินใจทำอะไรใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณขอพรแบบนี้มาหรือคุณไปดูดวงแล้วคุณรู้ได้ว่ามันจะเกิดสถานการณ์เนี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกนิ่งเฉยกับสิ่งที่มันเป็นในตัวเขาไง มันทำให้คุณมีสติแล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้น มันเลยทำให้เขาอะอยากกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนเดิม และเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ โบว่าคุณจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้ เพราะคนคนนี้โบมองว่ายังไงคุณก็ยังไม่ได้ move on ไปไหนจากเขา เพราะว่าเขายังเป็นคนที่คุณสนใจอยู่ ยังเป็นเดอะสตาร์ในใจคุณอยู่ ยังเป็นคนที่สามารถฮีลใจคุณได้อยู่ ยังเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าหันมาเมื่อไหร่ก็ยังเป็นความสดใสในชีวิตได้อยู่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาใจลงไปเล่นหนักจนเกินไป เพราะอย่าลืมว่าไพ่ใบแรกของคุณคือไพ่ที่บอกได้ว่าคุณมีความรักให้เขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับเขามากกว่าที่เขามีซะอีก นั่นหมายความว่าคุณอาจจะรักเขา คุณอาจจะมีความผูกพันเขาด้วยความเป็นผู้ใหญ่ คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณมีความรักและคุณก็รักเป็น แต่พลังงานเขาเป็นความรักในลักษณะที่มันเป็นเบบีอะนะ อาจจะรักไม่ได้เป็นเท่าคุณ อาจจะไม่ได้ช่ำชองเรื่องความรักเท่าคุณก็ได้นะคะ นั่นคือพลังงานของเขา ทีนี้โบขอดูไพ่ใต้สำรับนิดนึงนะคะ ฝั่งคุณค่ะ ไพ่ใต้สำรับฝั่งคุณนะคะ ค่อนข้างบอกชัดว่าตัวของคุณเองอะ บางผู้บางคนเนี่ย อันนี้โบต้องบอกตามหน้าไพ่นะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วตัวของเขาเองอะดูเหมือนกับว่าจะหึงจะหวง แล้วก็จะสื่อสารแบบฟาดงวงฟาดงาคุณหนักมาก แล้วตัวของเขาเองก็จะประกาศศักดาว่าเขาคือเจ้าของของคุณ เหมือนตัวเขาจะ action ว่าเขาคือเจ้าของของคุณ และจะทำให้คุณไปไหนจากเขาไม่ได้ มันจะเป็นวงจรในลักษณะที่ว่าบางผู้บางคนอยากจะเปิดเผยด้วยซ้ำว่าคุณน่ะคือใครในชีวิตเขา หรือกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าสมมุติว่าเขามีคนในความสัมพันธ์ เขาอาจจะแย้มแย้มบอกคนรอบๆตัวก็ได้ว่าคนเนี้ย เคยมาจีบหรือเขาเคยไปจีบแล้วจีบติดอะไรแบบนี้เหมือนพยายามแบบสื่อสารกับคนรอบตัวที่เข้ามาในชีวิตคุณหรืออาจจะสื่อสารแบบเป็นในๆนะคะบนโซเชียลมีเดียหรืออาจจะบอกกับคนใกล้ตัวคุณว่า คุณดูดีนะมีเสน่ห์นะเนี่ยเคยคุยแล้วเคยอะไรแล้วแล้วแบบคือเหมือนแบบกันท่าทรงกันอะทรงดักอะเหมือนไม้เหมือนแบบกันไว้อะ <laughs> นะห่วงก้างอะไรประมาณนี้แต่คุณนะบอกได้เลยว่าคุณจะมีคนเข้ามาเพราะคุณจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณดูรักตัวเองและมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบตัวได้ค่ะและที่สำคัญเลยโบเห็นถึงพลังงานของคุณมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยแต่อยู่ที่คุณอีกนะคะว่าคุณจะเลือกความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือคุณจะเลือกกลับไปสู่วงโคจรของความสัมพันธ์เก่าคำว่าเก่าในที่นี้อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะในส่วนนี้ก็เป็นพลังงานของใครโบไม่รู้แต่ไพ่มาเล่าเรื่องในลักษณะนี้ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็ดึงดูดไปแต่สิ่งที่ดีๆแล้วกันและที่สำคัญเลยวันนี้สิ่งที่โบอยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้วันนี้ชีวิตเป็นของคุณค่ะใครที่พยายามที่จะอยู่ในชีวิตคุณ นั่นหมายความว่าเขาต้องการคุณและเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณแต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่ว่างเอ่ยยุ่งเอ่ยเล่นเกมเอ่ยทำนู่นทำนี่จนมีความรู้สึกว่าเหมือนจะผลักไสคุณออกทางอ้อมนั่นหมายความว่าคนคนนั้นเขาไม่ฉลาดพอที่จะต้องมีคุณในชีวิตนะคะแต่โอกาสที่ดีๆที่ควรจะให้เขา มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องตัดออกหรือบล็อกออกไปจากชีวิตแต่ ให้เวลาเขาได้ตื่นรู้ค่ะถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเขายังเป็นคู่เราหรือว่าเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่เราอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ให้เวลาเขาได้ตื่นรู้แค่นั้นเองแต่คุณไม่จำเป็นต้องลงใจนะคะคุณสามารถเปิดใจแล้วโฟกัสที่หัวใจตัวเองได้นะคะโดยการที่เปิดให้ใครเข้ามาแล้วก็มาศึกษาใจคอเราได้นะคะเพราะว่าชีวิตเนี้ยเราคงไม่ได้อยู่กับเขาแค่คนเดียวหรอกใช่ไหมแต่โบก็ไม่ได้แบบว่าจะบอกว่าให้ทุกๆคนแบบไปมีความสัมพันธ์ตรงนั้นทีตรงนี้ทีตรงนู้นทีนะคะแต่ทุกๆคนอย่าลืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าเราจะหายใจเราจะใช้ชีวิตเราจะใช้เงินใช้ทองเราจะทำอะไรเรา ใช้ ทำหาและ มีด้วยตัวเองแล้ว คุณจะรู้ว่า ความรักในรูปแบบ ที่มันเป็นเบบีอะบางทีมันไม่สนุกจริงๆมันไม่สนุกที่จะ วิ่งไล่ตามจริงๆเนาะก็ฝากไว้นะคะก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะได้ข้อคิดดีๆแล้วก็ได้อะไรที่ดีๆไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ส่ง Super Thanks ส่ง หัวใจส่งอะไรมาก็ตามนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ โชคดีและมีความรักที่แฮปปี้กันนะคะ บ๊ายบาย